ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่หนองแสงเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาก็ทีมงานนึกเก่าแหละพี่น้อง แต่ว่าทีมงานลงไปแล้ว ลงไปยกฐานแล้ว อุปกรณ์ก็มีอัน ด่างเส้นสามพี่น้อง กับขาสะดุ้งเจ็ดศอกเนาะ เส้นสามกับเจ็ดศอก เพราะว่าหนองแสงส่วนมากมายกกับมีแต่ปลาน้อย ก็เลยเอาด่างหน่อยมายกเบิ่งพี่น้องอาทิตย์แล้วแรงเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งตอนยกเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวตามทีมงานไปก่อน ทีมงานลงไปถ่ายแล้วครับพี่น้อง โอเคครับ ทีมงานมายกถ่ายแล้วพี่น้อง
โอ้ย
ลองเบิ่งเนาะ ได้บ่ได้
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
เข้าบ่ล่ะ เอามันคืออันเอียงจังซั่นล่ะสะดุ้ง นี่เข้าบ่ล่ะ
ว้า
ว้าว
ว ว้าวว้าว
ปลาหยังงั้น
พี่น้อง
โอ้ยพี่น้องคือเป็นทหารแท้บ่ต้องตานั่นดอกตักเอาเลยเนี่ยเอา นี่ อู้พี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งบาทแรก แหกหมานหมานหมาน <laughs> นะพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอย่าพาเอ้ย เดี๋ยวถือไว้ให้ทีมงานเดี๋ยวไป
ยกยากจักหน่อย
มีแต่ปลาหน่อยเด้อพี่น้องอยู่นี่ คันได้ปลาใหญ่นี่คือ
ปุ๊บ
เฮียได้ล่ะพี่น้อง ก็สั่นเสียวดัง
แต่ว่าปลาใหญ่มันก็มีหอย
ปลาใหญ่มีอยู่แต่สมัยมันโดดออกสิทันมันบ่ ด่างกับเส้นสามหนึ่งพี่น้อง เอาลุ่นไปน้ำกันนะเทียบปลาใหญ่ ลอยมาเข่า ครับของ ตื่นหมดละมั้งเหลือแต่ปลาครับของ อาจสิบ่โดนเด้อพี่น้อง <laughs> ได้แต่ปลาน้อยแล้วเด้อพี่น้องสิเบื่อ มานี่บ่ได้มาโดนพาพี่น้องมาชม ว่ามันยังมีปลาแลนอยู่บ่คือเก่าบ่ซั่นเด้พี่น้อง มาแบบยกให้พี่น้องเบิ่งพอแล้วแลงแล้วพี่น้อง อีหยัง
อืม
ปาดขาวจากปาก
อืมโอ้ย
คือขาวจากภาคจังซั่น เอามาร่วมๆกันกันนะว่ามันเป็นเศร้าโตคุณบ่พี่น้อง เบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ ขาวจากภาคเลยพี่น้อง บ่ต้องเอาหมดก็ได้ดอกมา <laughs> เขาสิว่าเฮาโลภมาก พี่น้องเบิ่ง ปลาขาวของปลาขาวหน้าเอ้ยบ่แม่นปลาขาวหน้าปลาหยังงั้นเขาเอิ้น
บ่ฮอดดอก ปลาขมอน
บ่แม่นปลา ขาวม่นอยู่หรอ ปลาอิหยังหั่นพี่น้องมันบ่แม่นขาวม่นเด้
ว่าปลาคุยลามก็บ่แม่น
คุยล่ามหน่อยหรือเปล่าคือคุยล่ามข้างนอก โอ้ยโอเคเลยพี่น้อง
แต่ว่ายกยากคักเออ
มันเลิกเดีย ปลาใหญ่นี่คือสิโดดออกแล้วพี่น้องคันเข้า ส่วนสิยกวิดน้ำ ส่วนสิยกสะดุ้งวิดน้ำได้พี่น้อง แต่ดันโดนเคยได้ปากกาใหญ่พร้อมได้อยู่นี่แทบๆๆวานปลานิล <laughs> ตกใจหลายทางนี้ก็ได้ ปลานิลปลานิลบ่แม่นแท้ๆปากกาแม่ไข่ อู้ยเป็นตาปลาโดดออกครับเนาะ รุ่นรุ่นรุ่นโอ้ปลาขับของพี่น้อง
เอานางยก
นั่งยกคือคู่ตุ่ม
ย่านให้นางยกอยู่ดอกพี่น้อง หนักเฮียง
หนักตัวเส้นสาม เส้นสามเจ็ดศอกพี่น้อง คันเอาสองเส้นมากกะอย่ามันหลอดเบิดเนาะ มันจะไปได้กินปลาน้ำเขา พุ่นแม่มงพุ่นก็เป็นตะยกเด้พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นแม่ไปบ่ง่ายบ่
ไป
เออป้าป้าบัดอีบานนึงเด้อพี่น้องเดี๋ยวย้ายไปทางพุ่นก่อน ถึงหม่องนี้มันบ่มีพื้นที่ปานนั้น
อืม อุ้ยได้เสย
นั่นเด้ปลาขาวหน้าตัวหนึ่งหนาวมันเนี่ย โอเคง่ายกันเด้อพี่น้อง ยับลงมาอีกจักหน่อยพี่น้อง เป็นแต่ยกง่ายก็บังหันอยู่ที่เนาะข้างใน
อืม <chuckles>
พอปันกันละติ
พอปานกันอุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
ออกหมดแล้ว
อุ้ยพี่น้อง
อุ้ยพี่น้องพี่น้อง
มันแลนอยู่น้ำขอบ
อุ้ย
อุ้ยปลาแลนอยู่น้ำขอบคุณน่ะขาจับขากเลย อุ้ยปลาขาวหน้าสามที่ตัว อืม
หึ
อุ้ยห้างหมด
เป็นได้บัดนี้
พี่น้องข้าน้อยเหยียบห้างหมด มดแดงไฟพอ
ขยับออกทำไม
เอามันทายอยู่ เป็นหยังดอกขุนมันอยู่ขุน มดแดงซื่อๆอุ้ยพี่น้องเขาเป็นฝูงเลยมองนี่ก็สิบ่คักปานหยังบ่เนาะ โอ้ปลาคือแล่นดีแท้วะ พี่โดดดีวะ อุ้ย
นั่นโดดอีกแล้ว
อุ้ย
อุ้ย นั่นนั่นนั่น
พี่น้อง คันพ่อบ่ได้แล้วมาได้จังสีมันตื่นเถอะเด้ เอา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  เอาไปให้แม่แล้วทอดให้กิน หมานหมานหมาน น้ำตื้นๆปลาแล่นดีเนาะ แล่นไปให้มันให้หน้าหรือเปล่าวะ
โอ้โห อุ้ยอุ้ยอีกแล้ว
เอาหอยเขาอีกแล้วเอาอีสูตรเอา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 
อุ้ย สุดยอด หอยจูบ
นี่กระสูบจุดน้ำพี่น้อง
ยับไปอยู่บ่แต่ว่าหมดกัดก็ได้
อ๋อพุ่นแหมมีมดมันอยู่หนีห่าง
ปลาคือหลายแท้ปลาคือหลาย
ป่ามันเฟี้ยฟัง
อู้ไปแล้ว
ปลาขับของ หาตัวโลด
อุ้ย อุ้ยหอยสองตัวยับไปอีกอยู่บ่ไป
เอา
ยับไปกัน ยืนได้บ่ล่ะนี่
ได้ พอดีมา เอ้ยเป็นตามีแท้วะเอ้ยคือเอียงลางงางสั่น เป็นตาปลาแลนแท้
ตื่นโพด
ทางตื่นก็ตื่นเนาะทางนั่นก็เนาะ นั่นปลาแลนดีเทเด้อนั่น
อุ้ยสองสอง
นั่น พี่น้อง ปลาขาวมูนปลาขาวหน้า คือจังปลาคุยล่ามคักซะ
อืม
ลูกปลาคุยล่ามหรือเปล่าวะ
บ่มันคือเป็นหัวมันม่วนนะจ๊ะ
อืมพี่น้อง เมาเมาไปโรดปลาหน้าปลาขาวหน้า
อืม
เด้
โดดอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาปลาซิวอ่าวโอ้ปลาซิวอั่นหางแดงก็ได้เสย เอาอยู่ติ
เอาแล้วเนาะ
เอาทุกตัวพี่น้อง มันบ่รอดบ่
มันตัวใหญ่ตัวนี้
ได้ปลาซิวหางแดงพร้อมพี่น้อง ปลาซิวหางแดง
แต่ปลาคอใหญ่คือสิเงิดเนาะ
ว่าอย่ามาเข้าเถาะมันสิโดดออก
อ๋อได้เสยพี่น้อง
มันอยู่นำขอบยังว่าห้วยปลาเพิ่นว่ามันคือหลายแท้วะ แม่เอี่ยมเลาสิอยากมายกได้จั่งซี้เนาะ
เป็นหยัง
มันเข้าเรื่อยเรื่อยแหม ได้หลายแล้วเดะบ่อยู่เดี๋ยวนี้
เอา
เอ้ามันคือไปสักครึ่งหยังจั่งซั้นเหวี่ยงไปทางพู้นอีกจักหน่อยก็ได้ตั่ว
ฮะ คือเป็นจั่งซั้นพี่น้อง สะดุ้งก็เป็นหัวสักกระเทียมลง
เวียงไปทางพุ่นอีกจักหน่อย เอานั่นออกได้เสย
โอ้ยออกแล้ว ออกแล้วพี่น้อง
เออยังยังอยู่ดอกว่าเป็นหยังก็บอกว่าให้เวียงไปทางนั้น ว่าเป็นหยังยังยังอยู่ ปลาขาวหน้าตัวหนึ่ง เดเอาเวียงไปทางนั้นเออ นั่นเด้แก่พอดีเลยเห็นบ่นั่น
จักหน่อยเข้ากระสอบ
โอ้ย กันยาพุ่นล่ะ
ถ้าน้ำบ่ท่วมก่อน
โอ้ยบ่บ่อยู่นี่บ่ท่วมดอก พุ่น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 ปลามันแล่นเข้าไปในพุ่นพุ่น ในป่าเขาพุ่น ว่าอยู่มายกไกลๆนี่มันคือเขาดีแท้
อุ๊ยไปเหรอ
โดดออกแล้วบ่
อืม ไปออกเรียบร้อย
เห็นบ่มันสู้บ่ได้ มันสู้ทางนี้บ่ได้เลยพี่น้อง ขนาดแกบบักคักเนาะ
ยับอีกอยู่บ่
บ่พอแล้ว
ไปหม้องหญ้าหลายหลายนั่นแหมใกล้ใกล้นั่นแหม
บ่บ่บ่พอแล้วค่ำแล้วสิลาพี่น้องแล้ว ยับก็ยับแต่ว่าสิลาแล้วล่ะ จักบาทสองบาท อ๋อคือบ่แล่นเลย เขาตาหอยพี่น้อง หอยจูบพร้อมนะ ได้บ่ไปยังครับของ
มันก็ตื่นแน่ล่ะ ไป โอ้โอ้คน
ให้พี่น้องเบิ่งอีกจักบาทกันนะเอา อืมบ่ได้เลย โอเคพี่น้อง ไป ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้อยู่เนาะแต่ว่าแบบมันก็บ่ค่อยเข้าหลายมันเป็นด่างเส้นสามอะพี่น้องก็เข้าเรื่อยๆเข้าพวกปลาน้อยปลาหยังสิเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งมาจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับผม โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย นี่ครับเบิ่งวิวโลดพี่น้อง หนองแสงครับพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้วครับ